สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Marvel Contest of Champion นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Chang Chi ให้ดูนะครับ สำหรับตัว Chang Chi จะมี buff 5 buff นะครับสำหรับ buff แรกนะครับ จะเรียกว่าพลังชีนะครับ ส่วนอีก4 buff ที่เป็นสีส้มนะครับจะเป็น ท่าการโจมตีวูซูนะครับ อย่างอันแรกคือ ถ้าเราต้องการใช้คือเราตีปานกลางปานกลางนะครับ แล้วเราก็จะได้ เราจะทำให้ศัตรูติด debuff เชื่องช้านะครับ ส่วนอันที่2คือการตีปานกลางเบาปานกลางนะครับ จะทำให้เราได้ buff ลบ debuff นะครับ ส่วนท่าที่3คือ ปานกลางเบาเบา ปานกลางนะครับ จะทำให้เราได้ buff ไม่อาจต้านทานนะครับ ส่วน buff ที่4คือการตีปานกลางเบาเบาเบาปานกลางครับ จะทำให้ศัตรูติด stun นะครับ และการตีวูซูมันจะใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ยกเว้นเราใช้ท่าไม้ตาย2หรือใช้ท่า ตีแรงนะครับ การโจมตีแรงครับ เนี่ยผมจะใช้ท่าไม้ตาย2ให้ดู มันจะรีท่าตีวูซูนะครับ กับตีแรงนะครับ มันจะรีท่าวูซู แล้วทุกครั้งที่ รีจะเปลี่ยนพลังชีให้กลายเป็น buff ความแม่นยำครับ สูงสุดจะได้4 buff นะครับ <coughs> ก็วิธีการเล่นก็เริ่มต้นมาถึงเราก็ใช้ ท่าตีวูซูให้เกิด stun ให้เกิด debuff stun ครับ แล้ว ตีวูซูอีกรอบหนึ่งให้ได้ buff ไม่อาจต้านทานนะครับ แล้วจากนั้นเราก็ใช้ท่าตีแรงเพื่อรีวูซูอีกรอบนะครับ แล้วก็ทำวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนเราได้ ท่าไม้ตาย2พอเราได้ท่าไม้ตาย2เสร็จเราก็ใช้ท่าไม้ตาย2ครับ แล้วก็ทำให้ รีท่าตีวูซูอีกรอบหนึ่ง ก็ทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆ จะทำให้เกิด damage มากที่สุดนะครับ ส่วนท่าไม้ตาย1ก็ไม่จำเป็นต้องใช้แต่ผมจะบอกวิธีบอกความสามารถของมันละกัน ก็คือทุกครั้งที่ใช้ท่าหนึ่งจะใช้ความสามารถวูซูล่าสุดที่ใช้ไปนะครับ ก็คือสมมุติว่าผมใช้ ท่าโจมตีวูซู ไม่อาจต้านทานไป ตอนแรกนะครับ ผมก็จะได้ buff ไม่อาจต้านทานเมื่อศัตรูโดนท่าหนึ่งนะครับ เมื่อเราใช้ท่าหนึ่งนะครับ ส่วนท่าไม้ตาย3ก็ จะทำให้เราได้ ตีติด critical แรงขึ้นนะครับ แล้วก็ ทำให้เราได้พลังชีมาเพิ่มมาอีก4นะครับ ก็แล้วที่ผมบอกว่าชางชี ผมคิดว่าตัวนี้เป็นตัวที่เก่งที่สุดในเกม เพราะว่ามัน สามารถลบ buff ได้ทำเชื่องช้าได้ทำให้เกิดศัตรู debuff เชื่องช้าคือ ลบ buff ไม่อาจต้านทานของศัตรูแล้วก็ทำให้ศัตรู หลบหลีกไม่ได้ด้วยนะครับ แล้วคือทำให้ศัตรูติด stun ได้อีก คือเป็นอะไรที่แบบสมบูรณ์แบบมากสำหรับตัวนี้ แล้วผมลืมบอกไปคือ ถ้าเราใช้ท่าวูซูท้ายๆ จะเห็นว่า ระยะเวลาของ debuff stun หรือ buff ไม่อาจต้านทานมันจะน้อยลงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็น ท่าแรกๆของท่าวูซูนะครับ มันจะทำให้เกิดระยะเวลานานขึ้น อย่าง debuff เชื่องช้าที่ผมใช้คือมันจะติดนานมากเลย นะครับ ก็และสำหรับ buff ลบ debuff ก็คือถ้าเกิดเราใช้เป็นท่าแรกก็จะเป็นเราก็จะได้ buff ลบ debuff มา4นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ท่าท้ายๆก็จะ ลดตามจำนวน ครั้งที่เราใช้ท่าวูซูนะครับ ก็สำหรับชางชีก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครอยากได้ตัวไหนเพิ่มก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ อยากให้ผมทำตัวไหนเพิ่มก็คลิปสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับ